จะเล่าขานลูกหลานฟัง รู้ยังพระสมเด็จวัดระฆัง ยากทำเทียม เล่าลูกหลานฟัง ให้บอกต่อๆกันนะรู้ยัง ว่าพระสมเด็จวัดระฆัง ยากทำเทียม ทำเทียมไม่ได้และไม่มีสิทธิ์ทำ พระทำมือยุคโบราณ ที่ท่านทำ ด้วยมวลสารอันเป็นมงคลที่ถูกทำ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อผงมวลสารต้องถูกทำ ริ้วร่องรอยคือสำคัญคือใบประกันใบการันตี ที่ต้องมีรอยปูไตรอยหนอนด้น รังปลวกเก่าๆหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหงที่เป็นเกล็ดกระดี ถ้ามีถือว่าเป็นทีเด็ด วัดระฆัง แข็งเป็นหินไปแล้ววัดระฆัง พระทำมือที่สุดคือ แข็งเป็นหินแข็งเป็นหินแข็งเป็นหิน แต่มองดูกลับหนึกนุ่มนวลนวลตาเป็นเพราะว่าพระท่าน ที่มีธรรม อัศจรรย์พระท่านที่มีธรรม พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ ทั้งห้าพิมพ์ทรง ต้องถูกพิมพ์ เนื้อผงมวลสารต้องถูกทำ ที่สำเร็จสำเร็จจากการเสกและจารด้วยพระคาถาอาคมเป็นเข้มข้นปัทมังอิทิเจตรีนิธิเหมหาราชและผงพุทธคุณสำเร็จทำมาเป็นเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ริ้วร่องรอยคือสำคัญคือใบประกันใบการันตี บอกบอกต่อๆให้ที ให้คนได้ฟัง รอยปูไต่ต้องมีรอยหนอนด้นต้องมี รังปลวกเก่าๆต้องมี หลุมบ่อโลกพระจันทร์ต้องมีริ้วระแหงที่เป็นเกล็ดกระดีถ้ามีก็ถือว่าเป็นทีเด็ด ต้องมีบ้างบ้างน้อยบ้างแต่ต้องมีในพระในองค์พระสมเด็จวัดระฆัง ถ้าไม่มีถ้าไม่ยัง ไม่ใช่วัดระฆัง รู้ยังวัดระฆัง ยากทำเทียม